របងតាមផ្លូវ
នេះ យាយថាចោលឯង តាថាចោលឯង នេះ ស្នេហ៍ក៏ណា เอารถกระบะมาก่อน นี่ก็เอาหัวหมูกับหมูไป อันนี้យកទៅចាក់នោះ លើកទៅចាក់ឯនោះเลยเนาะ លើកទៅចាក់ទៅ លើកស្រាបៀរទៅចាក់ពីក្រៅ ក៏នឹងបានเคลียร์พื้นที่ ក៏ធ្វើម្ហូបអាហារឲ្យតាឲ្យយាយដែលមកនឹងបានហូបពិសាเนาะ ក៏ជា
นี่คือเป็นประเพณีการเซ่นไหว้โดนตานะครับ เซ่นไหว้โดนตานะครับ ประเพณีวันสารทของเราเซ่นไหว้โดนตาเนาะ ครับ ก็จะเริ่มเสร็จแล้วโดยทำพิธีโดยกันตรึมนะครับ กองเมืองสุรินทร์เนาะ คุณผู้ชมนะครับ ปู่คำแสนก็ท่านก็นั่งเป็นประธานในพิธีนี้ด้วย
อันนี้ก็ถือว่า ដែលយើងបានប្រណាំបន្ទុ ដែលយើងបានទុនឹងតានឹងយាយ
เดี๋ยวจะสรุปตัวเลขให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะสรุปตัวเลขให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมเนาะครับ
องค์ปู่เจ้ากาดำ คุณยายคุณตา ภูมิธรณีเจ้าที่เจ้าทางที่เราได้บนบานไว้ว่า ถ้าลูกศิษย์ลูกหามีโชคมีลาภ ก็จะถวายผลหมากรากไม้บายศรีให้เทพเทวดาทั้งหลายที่สถิตอยู่ทั่วสากลโลก ក៏ថ្ងៃនេះក៏បានគេបានប្រណាំ ដែលប្រណាំទុហើយ ក៏សូមដោះស្រាយឲ្យកូនចៅងวดក្រោយយកថ្មីបីតួเด้อตาយាយ
สามตัว สามตัว
លើកប្រណីថយទៅ យាយខ្លាំង
លើកបានเลย យាយខ្លាំង
លើកប្រណីថយ ម្ហូបអាហារនេះសិន តាយាយហូបពិសារួចហើយ
ครับเนี่ยคุณผู้ชมนะ โอ้ ของผม โอ้โห ร่วงไป
อันนี้เป็นพิธีช่วงเช้า ช่วงเช้าก็បានសែនតាសែនយាយ អារក្សអ្នកតា ហូបពិសា ช่วยกันยก
ครับ คุณผู้ชมนะครับ นี่บรรยากาศตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเสร็จพิธีแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเล็กน้อยก่อนนะครับ ก่อนที่ยุติการไลฟ์สด แล้วก็จะโชว์ตัวเลขให้ FC ได้ชมก่อนไลฟ์สด ก่อนยุติการไลฟ์สด แล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดจะโชว์ตัวเลขให้ชมอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวแอดจะพาไปดูตัวเลขด้วยนะครับ เสาที่ปู่เขียนไว้
มาช่วย
รออยู่ด้วยกันนะครับ ท่านใดที่รออยู่
ไปทางนู้น
เดี๋ยวจะไปดูเลขแล้วครับ แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะมีพิธีบวงสรวงองค์เจ้าปู่กาดำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คุณผู้ชมรอดูตอนช่วงบ่ายด้วยนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ อยู่ด้วยกันนี่แหละ
นะครับ ยกหัวหมูออกก่อน
สแตนด์บายรอทางช่องขุมทรัพย์พญานาค
เพราะว่าจะได้เตรียมพิธีตอนบ่ายต่อ
ตอนบ่าย
ตอนเช้าเราไหว้ ครับ ยกไป เดี๋ยวเอารถกระบะมาขนไปครัว หรือจะเดินบ่ เดินไปที่ครัวเลย เอาไปเลย
ยกไปที่ครัว
เนี่ย อะไรเนี่ย ดำบาย ยายพลัดดำบายเด้อ เธอโฮมอาหาร ใจบาง ใจปูน ใจโกน ใจเจ้า โมบิบิด โมบิสงาย
กู้ภัยสว่างจุดอำเภอสังขะนะครับ ที่มาช่วยกันยกหัวหมูนะครับ ไปไว้
จ้า เจนเอาสุขสบาย
มีการเตรียมพิธี
ก็เสร็จแล้วก็ นี่คือเซ่นไหว้เสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็จะยกไปที่
เอาหมู
นะครับ
เอาไก่ เอาของคาวออกก่อน
นะครับ ปู่คำแสนนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ปู่ก็ทำพิธีวันนี้เป็นวัน เขาเรียกว่าวันสารทนะครับ วันนี้เป็นวันห่อข้าวต้ม ทางบ้านเราจะวันห่อข้าวต้ม แล้วก็เซ่นไหว้ตามบ้านนะครับ วันนี้นะครับ ทุกบ้านก็จะมีการเซนโดนตานะครับ เป็นเซนโดนตานะครับ ปู่ก็มาเซนโดนตาที่นี่นะครับ ที่วิหารของปู่นะครับ ที่ปู่นะครับ ตัวเลขปู่เขียนไว้แล้วนะครับ มาเยอะๆ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูตัวเลขกันนะครับ นะ ก่อนที่จะยุติการไลฟ์สด แอดจะพาไปดูตัวเลขปู่เขียนไว้ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ แชร์ด้วยนะครับ ถึง 1,000 คน เดี๋ยวแอดจะพาไปดูนะฮะ ถึง 1,000 คนเมื่อไหร่แอดจะพาไปดูนะฮะ นะครับ พาไปดูนะครับ ถึง 1,000 คนเมื่อไหร่รีบมารีบมานะครับ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูว่าปู่เขียนเลขไว้ตรงไหนนะครับ รอดูก่อนเด้อนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ นะครับ เร็วๆ แชร์ แชร์ แชร์ให้ถึง ให้ถึง ให้ถึงเมื่อไหร่นะ ถึง 1,000 คนเมื่อไหร่จะพาไปเลยนะฮะ ถึงเมื่อไหร่พาไปเลยทันทีนะครับ อ่ะ นี่ฮะ ก็มีเจ้าภาพหมดนะครับคุณผู้ชม แม้แต่หมูก็มีเจ้าภาพหมดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูฟังเสียงปู่นิดนึงนะฮะ
ลูกหลานเลี้ยงโดยมีโชคมีลาภจะจัดให้ แล้วก็ได้ พอได้เราก็ต้องทำให้ เป็นการแก้ ไม่ใช่ได้แล้วเราได้แล้วไม่แก้ ได้แล้วไม่แก้ มันจะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ย ดูเหมือนผิดสัจจะ ฉะนั้นเราทำตามสัจจะที่เราได้กล่าวไว้แล้ว
สัจจะวาจา
ใช่ ที่ได้กล่าวไว้ จะต้องทำให้ได้ ฉะนั้นเล็กน้อยก็ต้องทำเนาะ
ก็เล็กๆ น้อยๆ นะ
โอ้ นี่ไม่ใช่เล็กแล้วปู่ <laughs> ผมว่าไม่ใช่เล็กๆ น้อยๆ เล็กๆ น้อยๆ ของปู่นี่แหละ
เล็กๆ น้อยๆ ของครู ตัวใหญ่
เอ้ย
อันนี้ไม่ใช่ไหว้ครูนะ เป็นการแก้
การแก้ อ๋อๆ
อันนี้เล็กๆ น้อย
เป็นการแก้ ปู่ว่าเป็นการแก้
บอกแล้วนะว่าอันนี้เล็กๆ น้อยๆจะมีใหญ่กว่านี้นะครับ
แก้บน
เตรียมพร้อมรอโอกาสครับ
เดี๋ยวรอดูช่วงบ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมเนาะ ช่วงบ่ายอีกทีหนึ่งว่าปู่จะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ เดี๋ยวแอดขออนุญาตถอยจากปู่ไปนิดนึงนะครับ อ่ะ ถอย 1,000 คนเมื่อไหร่นะครับ 1,000 คนเมื่อไหร่แอดจะพาไปดูตัวเลขที่เสานะครับ แชร์หน่อยนะ แชร์หน่อยครับ แอดจะพาเดินไปดูเลขที่ตัวเสาที่ปู่เขียนไว้ว่าชัดขนาดไหนนะครับ
สงสัยโดยครูเหรอ
เนี่ย แชร์ แชร์เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ 1,000 คนเมื่อไหร่แอดจะพาไปดูเลยนะครับ เลขที่ปู่เขียนไว้
เลขอะไร บอก ไม่รู้
ปู่ไม่ต้องพูด เดี๋ยวมันไม่แม่น
ถ้ารู้ก็
ถ้าอยากรู้ต้องไปดูเอาเอง
นู่นอยู่ในเสา
ปู่บอกเสา 1,000 คนเมื่อไหร่เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ 1,000 คนเมื่อไหร่เดี๋ยวจะพาไปดู แอดจะพยายามเดินไป เอ้า ปู่ว่าเดี๋ยวจะลบทิ้งแล้ว เอา <laughs> เดี๋ยวพาไปดูก่อน
ไม่เขียนแล้ว พอแล้ว แค่นี้พอ
เรื่อยๆนะคุณผู้ชมครับ 1,000 คนเมื่อไหร่แอดมีสัจจะนะครับ 1,000 คนเมื่อไหร่แอดจะพาไปดูที่ไหน ดูทีเดียวเลยนะ แชร์ด้วย ใครยังไม่แชร์ แชร์จะได้ถึง 1,000 คน เดี๋ยวแอดจะพาไปดูเลขที่ปู่เขียนไว้ที่เสา เดี๋ยวเดี๋ยว
หน้ารถกระบะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เหลือนิดเดียว นิดเดียว เหลือสามคน เหลือสามคนนะครับ โอ้ ถึงแล้ว เอาครับ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไปดูกันครับ เตรียมสมุด เตรียมปากกาจดนะครับ เดี๋ยวช่องขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์จะพาคุณผู้ชมไปดูนะฮะ เดี๋ยว ขออนุญาต ภาพอาจจะแกว่งไปแกว่งมานิดหนึ่งเพราะเดินนะครับ ขากล้องด้วย เดี๋ยวพาไปดูแบบชัดๆเลย สมุดไปปากกาจดด้วย โอ้ยนะ หน้าจอโทรศัพท์พักแล้ว หน้าจอโทรศัพท์พักแล้วนะ อ่ะ พาไปดู เนี่ย มีคนดูอยู่นั่นน่ะ ดูอะไรเอ่ย เห็นตัวไหน
จัดภายใน
เอา ไม่บอกเดี๋ยวเคลื่อน เอา ไม่ต้องบอกแล้วครับ คุณผู้ชมมา
ใครมามากมายเราต้องตามมาตรการโควิด
ไม่ต้องบอก เอา นี่ฮะ คุณผู้ชมนะครับ เอา ขอบคุณคุณผู้ชมที่
เราจัดงานใหญ่
มีสัจจะบอกว่า 1,000 คนเมื่อไหร่ เดี๋ยวแอดจะพามาดูนะ นี่ครับ ปู่เขียนไว้แล้ว นี่คือวิหาร
เราทั้งสองฝ่าย
องค์เจ้าปู่กาดำ ปู่เขียนไว้ 750 750 แต๊ดๆ นะครับ ด้านล่าง ล่าง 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 96 ล่าง ล่าง 96 นะครับ
คนจะเข้าไม่ได้นะ
ล่าง ล่าง 96 นะครับ
เขาปิดไม่ให้เข้า
เนี่ยครับ คุณผู้ชมนะ
แต่เดี๋ยวเขาจะปิดไม่ให้เข้า
750 750 เด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ จดไว้เลยนะ 750 ล่าง ล่าง 96 ล่าง 96 เลขล้อเนาะ โอ้ วัดอยู่ที่ไหน อ๋อ เป็นตำหนักปู่เจ้ากาดำ ไม่ใช่วัดนะครับ ก็เป็นตำหนักของปู่คำแสนนะครับ โอ้ ปู่คำแสนดัง ดังมากครับคุณผู้ชมนะครับ ก็ไม่ใช่วัดนะครับเนาะ ก็บอก FC ทุกคนทุกท่านนะครับ อ่ะ ชัดๆยังครับ เดี๋ยวจะหยุดการไลฟ์สดแล้วนะครับ อ่ะ เชิญเข้ามาเลยจ้ะ เอามาดูได้เลยจ้ะ
นะ
เข้าไปเลยจ้ะ เข้าไปข้างในได้เลยจ้ะ
สลับគ្នា
งวดก่อนปู่จะเขียนไว้ที่เสา
ฮะ
งวดก่อนปู่จะเขียนไว้เสาด้านหน้านู้นนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ เสาด้านใน แต่งวดนี้ปู่มาเขียนไว้ด้านนอกนะครับ หน้าประตูเข้าเลยนะครับ หน้าประตูเข้าเลยเนาะ คุณพี่มาจากทางไหนเอ่ย ปากช่อง อ๋อ จากโคราช สวัสดีจ้า สวัสดีครับผม อ๋อ ทีมงาน <laughs> มาช่วย ทีมงานจิตอาสานะครับคุณผู้ชม นี่แหละครับคุณผู้ชมเนี่ย สวยไหมครับเลขครับ สวยเนาะ ดูแล้วอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมนะครับ แอดไม่รู้ ไม่ต้องถามแอดหรอกว่าล่างหรือบน <laughs> เอาเป็นแนวทางไปก่อนเนาะนะครับ แต่เลขสวยจริงๆ นะ ปู่ว่าจะลบนะครับ <laughs> ปู่ว่าเลขจะลบออกแล้ว <laughs> ไปดูทุกคนทุกท่านก็แชร์กันด้วยนะครับ ท่านใดดูไม่ทันรอดูคลิปบรรยากาศนะครับ ยุติการไลฟ์สดก่อนเนาะคุณผู้ชมเนาะ ร่ำรวยร่ำลากันไปนะครับ อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีครับ อาจารย์
ผมมาดูทีเด็ดครับ
ทีเด็ด
ครับ
โอ้ย งวดก่อนอาจารย์อู้นะครับ เฝ้าติดตาม เดี๋ยววันไหนไปหลักกิโล เดี๋ยวจะเจออาจารย์อู้อีกนะครับ
ครับ
อันนี้ได้
ให้เขาเต็มๆ
อันนี้
1567 ครับ
แล้วตอนนี้ได้ยัง
ตอนนี้ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว 50 กว่าใบแล้ว
เลขอะไร
ยังไม่บอก เดี๋ยว
ยังไม่บอก ยังไม่บอก เดี๋ยวผมจะไปซื้อเบียร์ให้อาจารย์อุ๊เสร็จแล้วก็จะล้วงความลับออกมา <laughs> ครับ คุณผู้ชมนะ
แล้วได้ลอตเตอรี่สามใบ 449
โอ้โห กี่ใบนะ
สามใบครับ
สามใบ
แล้วก็ถูกไอ้ 71 ด้วย
71 ด้วย 200
ครับผม
200 ใบ
200 บาทครับ
โอ้ เนี่ย 200 ใบ อ่ะ เอาเป็นว่าอาจารย์อุ๊ชอบไหมตัวไหนเนี่ย หมดเลย เน้นๆ ตัวไหนเนี่ย
ผมชอบตัวนี้ครับ
96
ครับ
อาจารย์อุ๊ชอบ 96
แต่งวดนี้สวย สวย 96 สวย
96
ครับ
96 นี่คุณรู้สึกว่าจะมีที่หลักกิโลเลย
มี ก็มีหลักกิโลก็มี
เต็มๆ เลยนะครับ มี
เต็มครับ
ครับนะ มาดูกันนะครับคุณผู้ชม เอ้า จดไปเลยครับ คุณผู้ชมนะครับ โอ้ย วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากที่สุดนะครับ ได้ถ่ายเลขให้ FC ได้ชมแบบชัดๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายทอดสดได้ด้วย ต้องขอบคุณเครื่องโทรศัพท์แอดที่ไม่ดับ <laughs> ต้องขอบคุณโทรศัพท์ด้วยนะครับ ปกติแอดถ่ายทำเมื่อไหร่จะนะครับ เสาด้านนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ครับ ต้องขอบคุณนะครับ นี่นาคน้อย นาคน้อย นาคน้อยมาด้วย สวัสดีครับ ครับ ได้ตัวเลขอะไรใช่ไหม
ได้แล้วครับ
โอเค
ช่องเล็กๆ ด้วยนะครับ
เอาฝากช่องนาคน้อยด้วยนะครับ กดติดตามด้วยจ้ะ เดี๋ยวแอดจะให้ปู่ ปู่กำลังร้องรำ เสียงปู่ ไปฟังเสียงปู่คำแสนหน่อยครับ ว่าเสียงปู่ ไปฟังเสียงปู่คำแสนหน่อยครับ แต่เป็นภาษาเขมรเด้อ ท่านร้องอวยพรให้ FC ก็จะมีการเรียงรำอยู่ฮะ ให้บรรยากาศ
สโรต หนึ่งโตตตะวิรุฬหากุเวรุราสบัด พระองค์พระเนียงขลาดระสา ប្រចាំទៅហើយណទាំងអាបួន ចុះមកឆ្វេលខ្លួនអាបង នងអាងាអេ ម៉ាម៉ាអេ មកចាប់ចាប់ប្រញាប់មក មុនលោកគ្រូមកជួយខ្ញុំ ជួយខ្ញុំ រៀមដៃកូនលើក សង្កោអារម្មណ៍តងថ្លៃ តងអាយងសូមរំលឹក នឹកអើយបានទាំងព្រះភូមិចៅពីអន្ទី ដែនដីនាងលោកអាមួងទៅ នាងលោកអាមួងក្រ មេត្តាចាស់ស្ររូកា เทวดาอารักษ์เมตตารักษา ថ្ងៃនេះម៉ូសែនដូនតាត្រាពូជា ថ្ងៃនេះសែនដូនតាត្រាពូជា តង់ប្រុសតង់ស្រី កូនចៅអើយគ្នាតង់ប្រុស តង់ស្រី តង់អានាង តង់អាណាយម៉ូសែនសិនដូនតា តង់នាង តង់អាណាយម៉ូសែន ដូនតាមានគ្រឿងក្រិយា មានមិនសិនមានគៀ មានស្រា មានបៀចំណី ចាំអាលោកមានអាតង់អាទីផឹក មាននំហើយមាននេះ ហើយទុំទេ អញ្ញាសងទឹកប្រេងខៀវក្រហមរៀបមកតកដូនតា
อันนาจืน ដូនតានៅឆ្ងាយប៉ុណ្ណា ឲ្យមកផឹកមកស៊ីនៅឆ្ងាយប៉ុណ្ណា
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็เอาซองของคุณพี่อุไรวรรณ แล้วก็คุณพี่อัญชลีนะครับ มอบให้ปู่แล้วนะครับ ถึงปู่แล้วครับ ตอนนี้ซองปัจจัยที่ลงมาให้กับทิศพันธ์นะครับ โอนมาให้กับทิศพันธ์
ก็ขอให้ทางช่องขุมทรัพย์พญานาคเนาะ ให้คนติดตามเยอะๆ แล้วก็สาธุนางอุไรวรรณ สุทธิสุไพบูลย์ ร่วมไหว้ 2,000 บาท สันสนี ดวงแก้ว จากสมุทรสาคร 500 บาท อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สิทธิ วิชยา ภวันตุ เม โช เม ฉลาดใส สืบจัง ภพใจ เกษมสาร สาธุ เพื่อสุขเพื่อสา เพื่อโชคเชียร์เหนือ เพื่อสั่งออกตัว เพื่อสับสาย เพื่อทะเลบวร เพื่อออกตัว เพื่อเพื่อเทวดา ออยสัพเพ สาธุ อนุโมทนา ร่ำๆ รวยๆ เด้อ ถูกหวยรางวัลที่ 1
สาธุ ให้ปู่อวยพรคนที่โอนมาบัญชีปู่ และปู่ยัง ปู่ได้รับหมดแล้วเนาะ ให้ปู่อวยพร
ได้รับหมดแล้ว จ้ะ ให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจการงาน สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดโชคได้โชค คิดโชคได้โชค คิดลาภได้ลาภ
ครับ
ให้ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยกันทั่วหน้าเด้อ
สาธุ บางคนก็บอกว่าติดต่อปู่ไม่ได้ ว่าโอนให้ปู่แล้ว
เตรียมงานเยอะ
เตรียมงานเยอะ แต่เงินถึงแน่นอนนะครับ โอนบัญชีปู่ต้องถึงครับ นะ
เพราะว่าตอนเย็นปู่จะทำพิธีสวดให้ทุกคน
ครับ นะครับ
ที่ร่วมบุญมา
ครับ ไม่ต้องมา ยังไม่ได้ ได้ทุกคน <laughs> โอเค
เพราะว่าให้จัดเตรียมพิธีตอนเย็นต่อ
ครับ สวดให้ตอนเย็นนะปู่เนาะ สาธุ สำหรับคุณผู้ชมที่โอนมาทางบัญชีปู่นะ ปู่บอกว่าตอนเย็นปู่จะทำพิธีให้นะครับ ได้ทุกคน แต่ปู่ไม่มีเวลาจะตอบทุกคน ไม่รู้ใครโอนมาบ้าง เยอะนะครับ ก็สบายใจได้นะครับ ที่โทรมาทางแอด แอดก็ให้หมายเลขบัญชีไป แล้วก็ให้ FC แอดมินนะครับ บอกหมายเลขบัญชีปู่มาแล้วก็โอนนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณพี่อุไรด้วยนะครับ พี่อุไรวรรณ แล้วก็คุณพี่อัญชลีด้วยนะ เมื่อสักครู่นี้ครับ ที่โอนมาทางปู่ แอดก็ได้มาถวายแล้วนะครับ ท่านใดที่ตกหล่นก็สามารถโทรมาที่พันได้เด้อนะครับ เดี๋ยวก็บางทีแอดไม่ได้ดูไลน์ดูเฟซนะครับ โอ้ นานๆ ทีดูก็โทรมาได้นะครับ ทักทายมาได้นะครับ ไม่หล่นและไม่หายนะครับ วันนี้ไม่ได้เอามา วันหลังก็ได้นะครับ เพราะแอดจะมาประจำอยู่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมาก เฮงๆ รวยๆ สาธุ สาธุ ลำลากันไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม